เจริญพรญาติโยมทุกท่าน เช้านี้อาตมาอยากชวนมาพิจารณาเรื่อง กาแฟแก้วแรกสอนอะไร ฝึกมุทิตาจิตผ่านสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัว ลองมองไปรอบๆตัวเรา เช้านี้ของโยมเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับอาตมา เสียงกาต้มน้ำเดือด ถือเป็นสัญญาณแห่งการเริ่มต้นวันใหม่ที่สงบ เรามักจะจิบกาแฟแก้วแรกอย่างเร่งรีบ เพื่อให้ร่างกายตื่น แต่เราเคยใช้ช่วงเวลานี้เพื่อปลุกสติของเราด้วยหรือไม่ สติคือเครื่องตื่นรู้ที่แท้จริง ไม่ใช่คาเฟอีน สติทำให้เราอยู่กับรสที่เกิดขึ้นจริงในขณะนี้ ลองกลับมาดูที่ใจของตนเอง ขณะที่รับรู้ถึงกลิ่นหอมนี้ ใจเราปรุงแต่งไปถึงเรื่องใดก่อนการจิบ กาแฟหนึ่งแก้วนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากความบังเอิญ หากแต่มาจากกระบวนการอันยาวนานและซับซ้อน เราเห็นเพียงผลลัพธ์ในถ้วย แต่เราลืมเห็นเหตุทั้งหมดที่ทำให้เมล็ดกาแฟนี้เดินทางมาถึงเราได้ พิจารณาถึงคนปลูกที่ต้องตื่นตั้งแต่เช้ามืด ต้องทนแดด ทนฝน เพื่อดูแลต้นกาแฟที่เปราะบางนี้ ความสำเร็จของคนปลูก คือเมล็ดกาแฟที่สมบูรณ์แบบในถ้วยของเรา เรายินดีในความสำเร็จของเขาได้หรือไม่ นี่คือจุดเริ่มต้นของการฝึกมุทิตาจิต ความยินดีในความสำเร็จหรือความสุขของผู้อื่น โดยไม่มีความริษยาเจือปน เมื่อใจเราเกิดความยินดี เรากำลังปลูกความสุขให้ตัวเองสองต่อ หนึ่ง คือความสุขจากการได้ดื่ม สอง คือความสุขจากการชื่นชม มุทิตาเป็นธรรมะที่เยียวยาความอิจฉา ซึ่งเป็นไฟที่เผาผลาญใจเราจากภายใน โดยที่เรามักไม่รู้ตัว ความอิจฉาบอกเราว่าทำไมเขาได้ดี ทำไมฉันไม่ได้ แต่มุทิตาถามว่า เป็นบุญของเขาแล้วหนอ น่าอนุโมทนา ลองจินตนาการถึงเจ้าของร้านกาแฟเล็กๆ ที่เขาตั้งใจทำสูตรของเขาอย่างดีที่สุด เพื่อให้เราได้รสชาติที่ลงตัวนี้ พวกเขาอาจกำลังประสบความสำเร็จ หรือแค่เลี้ยงชีพอย่างพอดี เราสามารถซึมซับความสุขจากความพยายามของเขาได้ ทุกอย่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป แม้แต่รสชาติของกาแฟแก้วนี้ มันอยู่กับเราเพียงชั่วขณะเท่านั้น เมื่อเราเข้าใจความไม่เที่ยง เราจะลดการยึดติดในผลลัพธ์ที่เราได้รับ และไปเพิ่มการเห็นคุณค่าในกระบวนการ ลองมองดูที่แก้วกาแฟอีกครั้ง ใครคือคนที่ออกแบบแก้วเซรามิกที่สวยงามนี้ ใครคือผู้ที่ขุดดินเพื่อทำถนนให้รถขนส่งวิ่งผ่าน ทุกสรรพสิ่งเกื้อกูลกันอย่างเราคาดไม่ถึง มุทิตาจึงขยายออกไป ไม่ใช่แค่คนที่เราชอบ แต่รวมถึงคนที่เราไม่เคยเห็นหน้าด้วย หากเราไม่มีมุทิตา ทุกความสำเร็จของผู้อื่นจะกลายเป็นความรู้สึกบีบคั้นในใจเราทันที ลองกลับมาดูที่ใจของตนเอง เราปล่อยให้ไฟแห่งความอิจฉา เผาผลาญโอกาสในการยินดีของเราไปมากน้อยแค่ไหน จงใช้ความสุขเล็กๆ น้อยๆ นี้ เป็นจุดเริ่มต้นของการอนุโมทนา อนุโมทนาต่อความเพียรพยายาม ต่อความอดทน และต่อความเมตตา เมื่อเราฝึกมุทิตาบ่อยเข้า เราจะค้นพบว่า โลกทั้งใบนี้ เต็มไปด้วยความสำเร็จที่เราสามารถร่วมยินดีได้ในทุกวินาที สติคือเครื่องตื่นรู้ ขอให้สติจงนำทางโยม ให้เห็นคุณค่าในทุกหยด ในทุกการกระทำ และในทุกความสุขของผู้อื่น ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี เจริญพร แล้วฝากกดติดตามช่องเรื่องเล่าข้างเตียง เพื่อรับพรในทุกเช้าด้วยนะครับ